สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ผู้สิผัดเผ็ดกบกับตำหน่อไม้ส้มใส่ใบขิง กบเฮาก็พร้อมจ้ะ เห็นใบยี่หร่าอยู่หน้าบ้านมันหลาย ก็เลยคิดเมนูว่าผัดเผ็ดกบใส่ใบยี่หร่าก่อนนะ เด็ดยอดมันออกมาจั่งสิได้แตกใหม่ อันนี้ก็ต้นอะโวคาโดบูธเจ็ดกำลังสิงาม ปลูกไว้บังแดด <laughs> มาเก็บผักกันจ้า แล้วก็มาสับกบให้มันเป็นตอนพอดีคำ ใบยี่หร่ากะหั่นจ้า ผัดใส่พริกแกงเผ็ด ผัดพริกแกงให้มันหอมก่อนจั่งใส่กบ แล้วก็เอากบมาใส่จ้า ผัดให้มันสุก เมนูนี้แสบดังขนาด <laughs> เติมน้ำนำจ้าจักหน่อย ปรุงรสแล้วแต่มัก พอกบสุกแล้วเราก็เอาใบยี่หร่าใส่ ผัดต่อให้ใบยี่หร่ามันสุกจ้า หอมขนาดเลยจ้ะ หอมฮวนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า แม่ผู้สิมาซุปหน่อไม้ส้มจ้า บัดเทื่อเนี่ย ต้มหน่อไม้ส้มให้มันสุก ไปเก็บใบขิงกันจ้า ใบขิงก็กำลังงาม เอามาจากสองยอด ลี่เอาแต่ใบมัน แล้วก็มาหั่นจ้ะ จี่บักพริก หอมแดง กระเทียมให้มันสุก เอาไปตำแจ่วใส่หน่อไม้ส้มมันจั่งหอมจ้า มาตำกันโลด ใส่ปลาทูนำจักหน่อย หน่อไม้ส้มต้มสุก ปลาแดกนัวๆ ผงชูรส แห้งนัว <laughs> ใบขิงจ้า แล้วก็ตำให้มันเข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แซ่บแท้ใดเมนูนี่เปลืองข้าวเหนียวขนาด มากินข้าวนำกันเด้อจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทองจ้า
หลังจากนั้นชูเย่วได้เดินเข้าไปหาเฉินหนานและพูดกับเฉินหนานว่าข้าส่งคนไปเอาธนูหัวอี้มาแล้วและขอร้องให้เฉินหนานเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้เฉินหนานได้ตอบตกลงโดยแลกกับข้อเรียกร้องอย่างหนึ่งโดยเฉินหนานจะบอกข้อเรียก